มางี้ อย่า อย่า มางี้ มาเร็ว มาเร็ว มางี้ อย่าลัด มางี้ อย่าลัด อย่าลัด มางี้ลูก มา นี่ กินหญ้า มา เออ พามากินหญ้าครับ หญ้าเช้านี้หมด พามาเลี้ยงในร่องเนี้ยครับ เพราะว่ามันมี มา ถอย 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 มางี้ เพราะว่ามันเป็นช่องว่างครับ ระหว่างไร่ เออ กินหญ้าลูก กินหญ้า เราจะได้ไม่ต้องไปไกลครับ ถอย กินตรงนี้แหละ เนี่ยครับ โอเค ลูกดี ดีลูกชาย เออ รถว่าจะมาส่งรอบเช้านี้นะครับ แต่ยังไม่รู้ว่ากี่โมงนะ เราก็เลยพากันออกมากินก่อนนะครับ ก็เลยพาออกมากินก่อน ในระหว่างที่รอเขาเนาะ มันก็มีหญ้าอยู่ครับ ในร่องมันของพี่ต้นนะครับ พี่ต้นติดๆ กันนะครับ ที่ติดกัน ไม่ใช่ที่เรานะครับ ที่ข้างๆ บ้านนะครับ ตรงเนี้ยเขาทำเป็นทางรถนะครับ หมายความว่าเวลาเข้าออกฉีดยาหรือว่าใส่ปุ๋ยเนี่ย อาจจะได้เข้าช่องนี้ครับ ทำทางสองฝั่งนะครับ มันก็เลยเป็นพื้นที่ว่าง หญ้าขึ้นครับ แต่พามากินได้ครับ เลี้ยงเอานะ เราก็มาเลี้ยงเอา พามาเลี้ยงเนี้ย พามาเลี้ยงแบบไม่ให้เดือดร้อนเขาอะครับ ไม่ให้กินของเขาอะ เราก็เฝ้าของเรา 100% ไง <laughs> ลูกชายผมโตแล้วมั้งเนี่ย <laughs> เขาก็เริ่มจะท่วมหัวพ่อแล้วอะ <laughs> พาออกมาสักชั่วโมงก็น่าจะอิ่มครับ กินอะ ถอยมา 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 เออ อย่าไปไกลลูกแมว กิน กินให้ กินเหมือนกินอยู่หลักเลยลูก กินแบบไม่ให้เสียให้หายเลยลูก หญ้าเยอะ หญ้าเยอะครับ หญ้าปากควาย หญ้าพง นะฮะ เนี่ย ไม่ไปไม่ไป เนาะ ถอยมา ชยพล มางี้ลูกมา มาเร็ว มางี้ลูกมาถอยมา นี่มา ถอยมาเร็วอย่า ไอ้หนูไปกินอะไร นี่ครับโอ้ เห็ดโคน เหยียบเห็ดโคนเละเลยครับ เราก็ยังมองว่าใช่ไหมใช่ไหมอยู่นะครับ มา2 วันผมอย่านะลูกนะมา2 วันผมว่าร้อนร้อนร้อน อากาศอบอ้าวเห็ดขึ้นผมยังพูดอยู่ ขึ้นเฉย นะมางี้ลูกมางี้เหอะ เนาะ ถอยมา ถอยมามางี้ถอยถอยถอย ถอยถอยถอย อย่าลูกไม่เอาไม่เอาไม่เอา ได้ไหมเนี่ยเนี่ย ได้ไหม ได้ไหมหญ้าเนี่ยเอาไหม ไม่กินเนี่ย ไม่กินมาต้นนี้ เนี่ยข้างหน้าเนี่ย ต้นพงอะไรเนี่ยหนูกินแล้วล่ะ แล้วก็เดี๋ยวเลยไปเนเปียตรงนั้นมีอยู่กอนึง เนี่ยครับ เนเปียตรงนี้มีกองแต่ไม่ข้ามไปเอากอเนี้ย อ่ะเบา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  เบาเออค่อยๆเดิน เก็บกินดิ เบา เบาลูกเบา เบาลูกเบา เดี๋ยวสายถอยดิ เดินเรื่อยครับไม่กินเลยหญ้า เอาดิ เบา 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 เบาเบาเออ หยุดกินมั่งลูกชาย หนูจะไม่กินหญ้าเลยไง หือ เออ หญ้าเยอะแยะครับ เบา หนูกินสิ หนูเดินอย่างเดียวเลยอะ เนี่ย ดู หญ้าเพียบ ดูนะครับ ดูลูกชายนะครับ ทุกท่าน ดูเอานะครับ ลูกชายท่าน <laughs> เจอวัวแล้วกลัวไหมลูก ใช่ เห็นวัวไหมนะ เห็นวัวไหม หนูเห็นวัวไหม นี่ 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 อ้อย เอา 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 หยุด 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 เออ นะครับ ก็พอดีพี่ตะวัน มะลิงามครับ น่าจะส่งสติ๊กเกอร์หรือส่งรูปภาพที่ส่งมีดมาเมื่อวานนี้ เมื่อคืนนี้สั่งมีดเขาครับ เมื่อคืนนี้สั่งมีดพี่ตะวันนะ ไปเล่มหนึ่งครับ <laughs> ก็จากสุรินทร์นะครับ ก็เอามาใช้นะครับ เอามาใช้อีกอัน เอามาเป็นแบบอย่างด้วยนะฮะ เผื่อเจอช่างแถวบ้านเรา ถ้าไม่นั่นจะได้ ถอย ถอย จะได้ตีนะฮะ ก็เหมือนลอกเลียนแบบนั่นแหละครับ พูดตรงๆ ก็สั่งก็ง่ายครับ แต่ถ้าแถวบ้านเรามีทำก็จะได้ให้ช่างทำบ้างนะ ถอย เบน เบน ฝั่งนี้ลูก เดี๋ยวกลับแล้ว หันหลังกลับแล้ว เออ ถ้าหนูไม่กินก็คืออิ่ม มางี้ มางี้ ถอย ไปตามทางลูก ไม่เอา อย่าแชะเข้าป่ามัน ไม่ได้ นะครับ ก็คลิปนี้ก็ขอบคุณทุกคนทุกท่านนะครับผม ก็พาลูกชายมากินหญ้าเช้าครับ เพราะว่ารถหญ้ายังไม่มาส่งนะ เลยพาเลี้ยง ไม่เข้า ไม่เข้า ถอย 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 เอารถไม่เข้านะ ถอยลูก ไม่เอา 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 พอรถไม่เข้านะ เอารอก็มาหากินรอดีกว่านะครับ ดู ดูเขา ดูเขา ดู มาถอนหญ้าให้พี่ต้นไง อ๋อ นอกจากเสี่ยน้อยแล้วก็ยังมีพี่ต้น ถอย ถอย ไม่เอา เข้าไม่ได้หรอกลูก หนูใหญ่เกิน เป็นมา ตรงนี้ นะครับ ขอบคุณทุกคนทุกท่านทุกการติดตามนะครับ พี่ๆแม่ๆ นะฮะ นะครับ ก็ นะฮะที่ติดตามที่เม้นเรามีตลอดนะครับ ก็ประมาณนั้นนะครับ <laughs> ก็ ยังไม่ขออนุญาตเอ่ยนามเนาะเดี๋ยววันหนึ่งถ้าพี่อนุญาตให้เอ่ยแล้วก็เดี๋ยวผมก็จะเอ่ยนะครับ <laughs> อย่างล่าสุดมีกุ๊กไก่ก็ที่บนนะครับที่นี่กุ๊กไก่นะฮะ แม่น้องปิน นะฮะยาต้อย พี่แหม่มอะไรนะครับ ก็ บางทีก็ต้องขออภัยครับก็ไม่ แต่ให้รู้ว่าพวกเรา นะครับ ก็ขอบคุณนะครับ ทุกเม้นทุกกำลังใจที่ดูนะครับ <laughs> เม้นมานี่มีแรงมากเลยครับผม นะฮะ ก็ขอบคุณครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับลูกชายสวัสดีดิลูก สวัสดีครับ สวัสดีครับก่อน สวัสดีครับดิลูกสวัสดีครับดิ สวัสดีครับย่อเลยสวัสดีครับดิสวัสดีครับเร็วสวัสดีครับ ครับผมเรียบร้อยครับผมสวัสดีครับ